ข้อ 16 ค่ะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชั้นม.6 อยู่ 2 ห้องนะคะ ก็คือ 6/1 และ 6/2 จำนวนนักเรียนเป็น 52 และ 48 คนตามลำดับ คะแนนสอบของนักเรียนชั้นม.6 ทั้ง 2 ห้องเนี่ยมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากันนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น 2 และ 1.5 ตามลำดับ เขาถามว่าแล้วส่วนเบี่ยงเบนรวมของนักเรียนชั้นม.6 เลยล่ะ มีค่าเท่าไหร่นะคะ อภิปั้นให้สูตรมาแล้วนะคะว่าอันนี้คือส่วนเบี่ยงเบนรวมนะคะ เท่ากับ n1 คูณ s1 ยกกำลัง2บวก n2 คูณ s2 ยกกำลัง2ส่วนด้วย n1 บวก n2 นะคะ ซึ่งมันจะคล้ายคลึงกับ พวก x bar ถ่วงน้ำหนักอะค่ะ แต่เปลี่ยนนิดนึงก็คือเปลี่ยนจาก x bar เป็น s ยกกำลัง2แค่นี้นะคะ อ่ะทีนี้น้องมาดูนะจ๊ะ เราพูดทีละตัว ทับ1เนี่ยมี52คนนะคะทับ1มี52คนก็คือ n1 แหละ n1 52 n1 นะคะเป็น52 n2 เป็น48แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ6/1ค่ะ s1 ก็จะเป็นเลข2นะคะ ส่วน s2 จะเป็น 1.5 ได้แบบนี้นะ เราจะเอาเข้ามาแทนในสูตรเลยค่ะ ที่เป็นส่วนเบี่ยงเบน ยกกำลังสองรวมนะคะ เราลองแทนค่านะจ๊ะ n1 พี่ปั้นก็แทนค่าเป็น52คูณ2ยกกำลังสองนะคะ บวกด้วย48คูณด้วย 1.5 ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ แล้วก็เอา52บวกด้วย48นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น S 2รวมนะคะ ก็จะได้ว่า208บวก108หารด้วย100นะคะ อันนี้น้องจะได้ 3.16 เพราะฉะนั้น AS ยกกำลังสองรวมอะค่ะ มันคือความแปรปรวนนะคะ แต่ว่าโจทย์อะพี่ปั้นนะอยากได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็จะเป็น S รวมนะคะ เท่ากับ root 3.16 แบบนี้นะคะ ตอบข้อ 3 จ้ะ